เข้าใจปะพี่มิก
เนี่ยเราพูดถึงเขาคือเขาคนเดียวเลยเหรอที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
เขาคนเดียว
ความรักมันยิ่งใหญ่มากพอจะทำให้ใครสักคนเปลี่ยนแปลงได้
หนูอยากจะดีขึ้นจริง ๆ แม่หนูแบบตื่นมาแบบรู้สึกแบบเครียดต้องดูแลตัวเองว่ะต้องแบบนู่นนี่นั่นต้องขยันนะมันไม่มีอะไรที่สายไปพี่มิกเข้าใจปะไม่แต่ว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้หนูสนใจตัวเองนะพี่มิกรู้ไหม
มันก็ดีแต่หนูต้องเข้าใจว่าตอนเนี้ยโฟกัสในชีวิตหนูอะไปหาเขาอะมากกว่าตัวเอง แต่ถ้าวันเนี้ยพี่ไม่ได้ว่านะแล้วหนูแบบไม่ได้ยุ่งกับเขาแล้วไปโฟกัสที่ตัวเองมาก
หนูเข้าใจหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มอยากให้ตัวเองทำให้ตัวเองดีขึ้น แบบหมายถึงว่าขายของทำงานอะไรเงี้ยพยายามทำให้ตัวเองแบบพี่มิกเข้าใจปะ
ๆ ก็ดีไง
เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องมาพร้อมอะเข้าใจปะเราต้องดูดีขึ้นด้วยไม่ใช่สายตาที่เขามองมาแค่โซเชียล
เอาแล้วสาว
ว้ายแกสวยมากจีซาเบลเหรอ Oh my goodness
หนูรู้สึกว่าหนูเริ่มอยากให้ตัวเองทำให้ตัวเองดีขึ้น หนูอยากจะดีขึ้นจริง ๆ แม่
เราพูดถึงเขาคือเขาคนเดียวเลยเหรอที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
เขาคนเดียว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ กินไปร้องไห้ไปนะคะ วันนี้นะคะเป็นเทปพิเศษเพราะว่าจะไม่ได้กินจะแต่งไปร้องไห้ไปนะคะ กับแขกรับเชิญคนพิเศษ EP 1 ของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดต status ของเขานะคะ กับคำทิ้งท้ายของเขาที่พูดว่าหนูจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา เขาคนนั้นยังอยู่กับน้องไหมนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะ make up ให้น้องนะคะ สวยสะพรึงให้ผู้ชายทั้งโลกตะลึงไปเลยค่ะทาดา จีเบลหลายคนเรียกร้องเป็น
แม่ ว่า
EP ที่เปิดตัวมาแล้วคนแบบชอบมาก
ใช่ไหม
เออ
ตอนนี้ต้องเขียนว่าจีเบลเป็นสาวแล้ว
ใช่ไหม
เออ
อัลบั้มของยุ้ย
ถูกไหม
คือคือเราอยากว่าจีเบลแต่งตัวธรรมดามาวันนี้นะคะ ของจีเบลวันนี้ก็คือ
ทำไมแม่แล้ว
เออได้เป็นหญิงแล้วอุ้ยดูหุ่นหุ่นอัปเดตเดี๋ยวแป๊บนึง
กระโปรง เออ เออโชว์เอวโชว์เอว
โชว์เอว
เธอให้ดูเหรอ
โห
Oh my goodness
นี่เห็นไหม ความรักมันมีอิทธิพลต่อคนจริง
ใช่ใช่
เออ
ๆวันนั้นบอกว่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาวันนี้เปลี่ยนตัวเองเพื่อ
เพื่อตัวเอง
เห็นไหมล่ะแค่เป็นผู้หญิงได้จริงๆเนาะวันที่แกหันมาบอกว่าแม่หนูจะเริ่มแต่งหญิงจริงจัง
ไปเรื่อยๆขั้นตอน เป็นได้ไหม
feedback ตอนนั้นเป็นไง
ทุกคนก็ช่วยนะ แล้วก็เชียร์เข้าใจว่าทุกคนอ่ะแบบก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าหนูจะเป็นจริงไหมแบบจะไปได้จริงไหมเพราะว่าหนูไม่ค่อยจริงจังเข้าใจออกปะแต่หนูรู้สึกว่าครั้งเนี้ยที่หนูพูดออกไปอ่ะหนูตั้งใจจริง
เออ เออ
อ่า
ๆ เพราะว่าหนูอ่ะรู้สึกว่าด้วยอายุแล้วก็ด้วยความรักในตอนนั้น ด้วยกำลังใจจากคน support มันทำให้หนูแบบพรั่งพรูแล้วอยากจะเป็นแบบสิ่งที่อยากจะเป็นมากๆก็คือ
อ่า
ดี
อืม
เป็นผู้หญิง
มาก วันนี้พี่ก็เลยก็จะมาแบบแต่งให้น้องสาวดูเป็นหญิงมากขึ้น แม่จะบอกว่ากระเทยมันมี step เนาะ
ใช
สมัยเราเป็นหัวโปกอ่ะมันจะมี
่
step เริ่มใส่เสื้อในอะไรเป็นจังหวะเริ่มใส่เสื้อในอยู่
เออ เริ่ม take ฮอร์โมน
เออเทคโมหรือยัง
อ่า
take อย่าง
แล้วค่ะ
ของอะไร
เพียวเน่
เห็นไหม ล่ะ
Oh my god เห็นไหม
พอวันที่บอกว่าจะแต่งหญิงปุ๊บนิสา
เริ่มเลย
การต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว transgender ครอบครัวแต่งหญิงอย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
ตอนนี้ความรักเป็นไงบ้างลูกอ่ะตั้งแต่ลงไป
ก็ไม่ เขาได้ดูเขาบอกเป็นผมดูแล้วนะพี่อะไรเงี้ยหนูบอกว่าเอ้ยดูหนูก็แกล้งแบบเอ้ยดูแล้วแบบรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรนะครับพี่ไม่ได้ทำอะไรให้ผมอึดอัดอะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมยังไงเดี๋ยวเราก็เจอกันนะอะไรเงี้ยก็
อืม
feedback ตอนนั้นน่ะดี
แล้วเราเหมือนเดิมไหม
ก็เขินมากขึ้นอ่ะเขารู้จริง ๆ แล้วว่าว่าเราชอบนึกออกปะ
ตอนนี้สถานะเป็นไง
ไม่ได้คุยกันแล้ว
เพราะอะไร บอกได้ไหมอ่ะ
ก็เทยเนาะพอคนรู้เยอะๆว่าเราสนิทกับผู้ชายคนนี้ ก็เหมือนมีคนไปบอกชีว่าหนูเอาเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยนึกออกปะ
เย็ดกัน
แม่ไม่ได้เย็ดกัน
อ๋อยังยัง
ยังไม่ได้เย็ดกันค่ะ
เออก็ feel ลึกซึ้งนั่นแหละ
ใช่ feel ลึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ลึกมาก
เออไม่แต่แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบเขาไม่ชอบที่แบบเราเอาไปเล่าอะไรเงี้ยที่แบบเอาไปพูดอะไรอย่างงี้ผู้ชายไม่รู้ไม่ยอมรับความจริงอะแล้วเขาก็โกรธเรารู้สึกแย่แล้วเขาบอกเขาไม่อยากคุยกับเราแล้วอะไรเงี้ย
อื ม
อืม
หลังจากนั้นสักพักนึงเองหนูก็รู้สึกว่าแล้วที่รู้จักกันมาตั้งหลายเดือนอะเนาะพี่มิกแบบ
อืมเสียดายเวลา
เสียดายมากๆนั่นแหละเลยทำให้หนูยิ่งตั้งใจลดน้ำหนัก แล้วก็ตั้งใจที่จะแบบเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็แบบแต่งหญิงใช่
น้ำหนักลงไปกี่โลอะ
ยี่สิบเอ็ดโลแล้วตอนนี้
อืม
แต่ผิวว่าเห็นได้ชัดเลยเนาะ
ละมุนนี
ละเอียดมากเลยอะเมื่อก่อนเป็นคนผิวแห้งกร้าน
อืม
รู้สึกว่าผิวตัวเองดีขึ้นไหม
รู้สึกแม่
เชื่อฉันอย่างว่าอำนาจของฮอร์โมนอะมีอยู่จริง
หนูเชื่อ
หลายคนคิดว่าฮอร์โมนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรอำนาจของฮอร์โมนมันมีอยู่จริงมันฟูเนาะ
มันช่วย กระจก หนูอะเชื่ออยู่แล้วเพราะหนูเวลาใครจะแต่งหนูบอกว่าทานนะต้องกินฮอร์โมนนะแม่
ใช่
มันควรอะ
แล้วทำไมตอนนั้นแกก็กล้ากลัวๆฉันพูดอยู่นั่นแหละ
ยังรู้สึกว่ายังแบบจะเริ่มยังไงดีวะจะต้องกินอะไรอะไรเงี้ยพี่มิกนึกออกปะอันนี้คือหนูไปหาหมอด้วย
อ่า ปรึกษาเลยจริงๆจัง
หาหมอใช่แม่หาหมอฮอร์โมนไปปรึกษากับแพทย์เลยว่าแบบต้องกินอะไรยังไงบ้างเขาก็แนะนำหนูก็กินตามนั้นเลยหนูเลยมั่นใจแล้ว
ๆอ่า
แล้วแกจะกลัวอะไรล่ะ
ตามนั้นมา
ถ้าพี่นัทให้ฟิโรเน่โรบุนเน่สารสกัดจากธรรมชาติขนาดนี้
ใช่ ใช่ไหมล่ะ รู้แล้วไม่กลัวอยู่แล้วแม่ก็หนูก็กินอยู่แล้วทุกวันทุกคืนของหนูก่อนนอนสองเม็ด
แล้วว่ากินแล้วดีขึ้นไหม
จริง ก็ดีขึ้นนะแม่จะไม่ดีได้ไงอ่ะต้องดูดิ
แกคืออะไรรู้ปะรายการตอนนี้มันซ้ำคืออะไรรู้ปะแกคือน้องสาวคนที่สองของฉันที่ฉันอะสามารถส่งไปสู่สวรรคาลัยได้ คนแรกคืออีซันอ่ะฉันไม่ได้พูดนะ
พี่แต่หนูก็เหมือนผู้หญิงกันนะ
เหมือนไง แต่ตอนเนี้ยใครมาอยู่กับฉันทุกคนมีผัว
อ่านึกออกก็จริง
อ่ะจริงไหมเดี๋ยวเราหาอีซันเลย
จริง
อีซันเลิกกับผัวไปแล้วนะ
เออโทรมา เลิกแล้วเหรอเขาคนล่าสุด
ไม่ใช่คนล่าสุดยังไม่เลิก แต่ผัวคนนั้นนั่งไม่ครับ
อ๋อ เออ ไม่ได้แม่ ไปแล้วจริงอันนั้นไปแล้วเลย
อ่า
แกรู้ไหมว่าช่างแต่งหน้าที่จีมาสักระดับโลกมาแต่งหน้าให้แก อุ้ยใส่เสื้อในแล้วเป็นไง น้องสาว
น้องสาวว่า
น้องสาวนี่คือเจนต่อมาที่พี่กำลังจะปั้น จีสเบลรัวระบายไง
พี่สาวเอง อ๋อเหรอ รอดูนะ
แต่ตอนนี้ก็คือพอน้องสาวแต่งหญิงปุ๊บ อันนี้ผัวไม่ขาด
เอออีซันมีผลแล้วว่าของจริงของจริงของจริงอันนี้ต้องให้
นี่ตัวจริงนะ
เพราะซันเขาเป็นแบบ taste แวกแกก็ taste เด็กแนวอยู่แล
เอ้
ว
อ แต่จีเบลผอมเยอะสวยขึ้นไหมรอบที่แล้วพี่เปลี่ยนลุคให้น้องสาวไปแล้วเดี๋ยวรอบนี้พี่จะเปลี่ยนลุคให้จีเบลแล้วเตรียมดูเลยความตะลึงตึงทึ่ง แล้วก่อนหน้าวันนั้นที่มึงมาแล้วกูสอนถ่ายรูปจำได้ปะ
อืมจำได้
ถ่ายรูปหน้ากระจกนี่ลูกศิษย์คนแรก
จำได้ อ๋อสอนอีซัน
ทุกวันนี้ถ่ายยั่วไม่ไหว
เอออีซันชอบยั่วนะ
หนูดีใจมากเพราะว่าเราได้ skill จากตรงนั้นมาจริงๆอะแม่รู้ปะแฟนคนละของหนูอะ
เออ
ได้คบกับเขาเพราะว่า หนูไปไปแอบกดไลค์รูปเขาใช่ปะ
อ้าว story ดีเดียวกัน
แล้วก็ฟังฟังก่อนนะ แต่ว่าเราอะกดไลค์รูปอะที่มันไม่มีเขา เรากลัวเจอผู้ชายนั่น เราเลยไปกดไลค์รูปที่เขาถ่ายวิวถ่ายโป๊ะถ่ายนี่อะทีนี้ปุ๊บเขามาส่อง IG พอเราเห็นว่าส่องส่อง
เออ
story IG ใช่ปะรูปถัดไปใน story หนูอะหนูลงรูปเลย
แล้วมันได้ผลไหม
ได้ผลพอเขา reply มาว่า wow you look so cool
เห็นไหมล่ะ มันวิชาที่พี่สาวสอนไปมันอย่างนี้อยู่แล้ว เมื่อไหร่ที่เราชอบใคร เราไปกดไลค์รัวๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาส่องเรา
มอไซค์
แล้ว story ที่เขาต้องเห็นล่าสุดเนี่ย มันต้องเป็นเรือนร่างเราละ เดี๋ยวขออนุญาตให้ FC ได้ดูได้ไหมว่าแฟนล่าสุดของซันคือดีขนาดไหน
ได้เหรอเดี๋ยวเราจะส่งรูปให้พี่มิกดูไหม
ได้ น้องสาววันนี้ขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่ทำให้น้องสาวมีวันนี้หรือยัง
แต่หนูเอาอะไรให้ดูแป๊บนึง
เออกินแต่รุ่นเก่าอ่ะ
เออกินแต่รุ่นเก่าใช่ไหม
เออเรากินรุ่นเก่า
เอออ่ะเป็นกำลังใจให้คนที่เขาแบบอยากเป็นผู้หญิงหน่อย ขอคำคมๆจากน้องสาวซันหน่อย
หนูมาเคยเป็นบอยมาก่อนพี่มิกเราพี่พี่มิกก็เคยเห็น
เออ เป็นแฟนพี่ตูนนั่นแหละ
ถ้าเราคือเราท้ออะเราแบบเฮ้ยมันแมนเกินอะเราจะเป็นได้หรอ แต่พี่สาวอะคำสั้นๆของพี่สาวที่ชอบพูดกันก็คือซันเป็นได้ แค่นี้เลย
ก็เป็นได้ แต่ตอนนั้นไหลใหญ่จริง ตอนนี้ไม่เหลือเลยอ่ะ
ดิเป็นแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ย
โอ้มีแฟนด้วยอ่ะ
มาแล้วอ่ะ
แล้วนี่มายังมายังไหลเล็กยัง
มาแล้วโอ้ยมาแล้วเนี่ยจบปะ
ขอร้อง
อ่าขอบคุณน้องซันมากเดี๋ยววันหลังพี่
คิดถึงน้องสาวมากพี่มิก
เดี๋ยวพี่ชวนมาเล่นเพราะว่าคนในรายการคิดถึงละ
ได้ค่ะ
เออเออเออ แล้วผัวจะไม่ติดได้ไงแต่งตัวอยู่บ้านยังแต่งขนาดนี้กูงง
อืมจริงปีซัน
โอเค
เป็นไงน้องสาวอีกหนึ่งเสียง
เห็นมาล่ะหนูก็อยู่กับมันทุกวัน
บอกแล้วว่าบางคนจะแต่งหญิงว่าจะคิด อีซันนะมาถึงบ้านกูพาไปคลินิกนะ ฉีดฟิลเลอร์ ฉีดทุกอย่าง นิสาดูวันแรกแบบ โอ เอวต้องเข้าอีกนี้ตอนนั้นอ่ะ มันก็ล่ำมากเลยอ่ะ ตอนนี้อีซันตัวเล็กจี๊ดเดียวเหมือนมึงเลย นี่ดูแขนดิ แขนเล็กนิดเดียว และเอวคือแบบบางสับไม่ไหว
ภายในระยะเวลาเนาะความรักมันมีที่เดียว
หมดแล้วเนาะการเป็นนายแบบเส้นทางนางแบบมันมาละ
ไม่เป็นในแบบละ จริงแม่หนูพยายามมากเลยนะหนูอยากหนังคลาสสิกแตก
แล้วความรักต่อไปนี้ทำไงอะฉันเห็นแกยังแอบลง story เขาอยู่เลย
มันคิดถึงอะแม่
อุ้ยก็ดีแล้วที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง
ใช่ก็คิดถึงแต่ว่าหนูว่าหนู move on นะ ไม่ใช่แบบว่าจมปากอะไรเงี้ยแต่แบบเราไม่ได้มีคนใหม่มาทำให้เราเอ่อลืมหนูอะ
ลืม หรือว่ามีที่โฟกัสใหม่
ใช่มันไม่ได้มีขนาดนั้นยังไม่ได้มีใครเข้ามาขนาดนั้น ถ้ามันมีอะเดี๋ยวก็ลืม
แล้วแอบไปส่อง IG เขาไหม
แอบเขาบอกอยู่
โอ้ยใจลายมาก
หนูก็เลยเอาแบบหลุมไปส่องบ้างอะไรเงี้ยอืมก็เป็นแบบเป็นเด็กเสี่ยวขึ้นนะไม่รู้
อืม คือเราอะ anti เขานิดนึงแล้ว พอเราดูอะไรไปนิดนึงอะความรู้สึกมันจะไม่เหมือนแต่ก่อน เมื่อก่อนเขาทำอะไรก็น่ารักตะมูตะมีน่าชื่นชมไปหมด
อืม อืม
แต่พอมันไม่ได้ดั่งใจเรานิดเดียวอะมันก็จะกลายเป็นแบบอคติเล็ก
อื ม
หรือเปล่า
มัน มันไม่เชิงอคติต่อหนูรู้สึกว่าพอไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือมันรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรมันเป็นแบบมันเป็นเสี่ยวๆไปหน่อย
แต่คนมันจะชอบมีความรักความรักที่มันซึมซับซึมซับพูดคุยรู้เรื่องแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยคนเนี้ยอยากเป็นแฟนกันยิ่งยากอ่ะยิ่งรู้สึกว่าอยากได้นึกออกไหม
อืม ฉันเคย กับกูเป็นมาเบิร์ดแล้วกูบอกไปก่อนเป็นมาหมดแล้วจ้าอียังยากน่ะ
ใช่ไม่แต่ยากๆอ่ะหลายๆ คนมันจะเป็นหนูอ่ะส่วนมากแฟนทุกคนอ่ะ first impression แรกก็คือการมีเพศสัมพันธ์นึกออกปะ
อืมนึกออก
เออ
คือพอได้เราไปปุ๊บเราค่อยศึกษาดูใจ
ว่า
แต่ถ้าอีศึกษาดูใจแล้วค่อยมาได้เนี่ย มันจะไม่ค่อยมีความ
อืม
ยาก
รู้สึกพี่อ่ะก็เป็นเหมือนกันสมมติแบบวันแรกที่ชอบพี่หลิงคุยไปคุยมามันไม่ค่อยโอเคอ่ะ
อ่า
นึกออก
มันจะไม่ค่อยมีความ continue ต่อ แต่ถ้ามันได้กันแล้วแล้วคุยไปอ่ะมันจะมีข้อจำกัดหรือตัวอะไรที่มันแบบล็อกไว้แล้วว่า
อืม อืม
ยังไงมันก็ต้องอยู่อ่ะ
ไม่ได้
กะเทยกับผู้หญิงต่างกันนะลูกต้องฟังไว้
อ่า
เข้าใจต่างกันเลย
พวกเราคือต้องเย็ดก่อน
แล้วค่อยดูใจ
เราค่อยดูใจ
อ่า
ถ้าเย็ดดีค่อยๆว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าไม่เลิศก็คืออ่ะ อันนี้ไม่ใช่ เพราะทุกวันนี้ใจกับใจซื้อใจอ่ะมันไม่ได้แล้ว
มันยาก
เออ
เพราะเราให้เขาแล้วมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องก่อนแล้วค่อยว่ากัน
มันเออ จริง
แม่แต่หัวใจกับหีมันอยู่คนละที่กันนะ
ยังไง เออ ก็ค่อยว่ากัน
มันไม่เหมือนกัน ใจแบบนึกออกปะใจมันเรียกร้องอ่ะ
นึกออก จริงแม่หนูเป็น
หนูเป็นเห็นไหมล่ะ
อืม
ดีไหมเป็นคนยอมรับง่ายๆไม่โกหกชอบบอกชอบ
เออ
ใช่บอกใช่
งงกันนะวันนี้มาแบบยิ่งใหญ่พี่มิก
ยิ่งใหญ่
พี่มิกชอบแบบไม่ได้บอกอะไรอ่ะ
ฉันชอบเซอร์ไพรส์หล่อนอยู่แล้ว
อืม
เออดีนะว่างอ่ะ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ช่วงนี้แบบกำลังจะออกสร้อยใหม่ไง แล้วก็ออกเสื้อผ้า
อืม
เสื้อแบบว่าเป็นเสื้อมือสองวินเทจของเราใน IG นะคะ IG จีเบลนะคะ เข้าไปแบบดูได้สองอาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยพี่เป็นไลฟ์ขายเสื้อผ้าแล้ว
อืม อ่า ซื้อน้องได้
อืม แล้วก็จะมี IG แยกลองเข้าไปดูที่ IG เราได้
ความรักครั้งใหม่เนี่ยเรามองดูผู้ชายยังไง
หนูไม่ได้จำกัดเลยอ่ะ ไม่จำเป็นต้องชายแท้อะไรก็ได้เข้ามาคุย
อ่าเป็นเกย์
เกย์
กันได้
ก็ได้
ได้น่า
ได้
อ่าเกย์คุยได้
รัก
เกย์คุยได้เออ
แต่แค่รู้สึกว่าถ้าเข้ามาคุยอะไรเงี้ยแล้วแบบถ้าจะถึงขั้นนั้นก็คือต้องจริงจังต้องรู้แล้วว่าสถานะคืออะไรพี่เข้าใจปะเราจะไม่ปล่อยให้รอเหมือนคน
อ่าอ่า ใช่
ที่ผ่านมาว่าแบบ
ฉันบอกแกตั้งแต่แรกแล้วว่า ไม่เข้าใจอะไรให้ถามชีวิตมันไม่ได้ยาวอ่ะ ชอบก็แค่บอกเขาว่าบอกเขาไปตั้งแต่แรกเลยแต่แกเป็น
อืม อืม
อืม
คนกลัว feedback ตอนแรกซึ่งพี่เป็นคนบอกอยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันมีแค่สองอย่างคือชอบกับไม่ชอบ
ใช่
อืม
อืม
นึกออกปะ
กรณีของจิเบลอะเราเคยเป็น เราเคยรู้สึกแล้วว่าวิเราให้ใจผู้ชาย ผู้ชายก็คงให้ใจเราแหละ เราดีขนาดนี้ผู้ชายคงแบบ
อืมที่เนี่ยเวอร์
ไม่
มันไม่มีจริง
ความรักก็คือความรักจ้ะความรักก็คือความรัก
แม่แม่มันคนมันจะเข้าข้างขนาดนี้ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าทุกครั้งที่เราทำเพื่อเขาอ่ะมันคือความพยายามทั้งหมด
ใช่
ซึ่งมันแทบจะไม่ใช่ธรรมชาติของเรา เราเลยตีความว่าเนี่ยเราดีมากนะเราไม่เคยทำแบบนี้ให้ใครนะแต่กลับกันอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าเนี่ยคือพยายามเขาคิดว่าเราเป็นคนน่ารักแบบนี้อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติจะมีใครมาชอบเราอ่ะเราไม่ต้องพยายามเลยนึกออกปะ
นึกออก
เราเดินอยู่แล้วก็ตดหลุดอะไรอย่างเงี้ย
นะ
เออ
เขาก็ไม่ได้รังเกียจมันก็มองเป็นน่ารักนึกออกปะเราลองมองไปในรอบๆตัวเราอ่ะ
เขาก็รัก เขาก็รักเออ
คนที่เขามีแฟนเขาไม่ได้พยายามเลยพบอีนี่ได้ไงอ่ะอีดอกแต่แบบเพื่อนเราอ่ะ
อืม
ดูดิ เวลาเมาว่าเป็นภาระผัวมากเลยอ่ะ
แล้วเพจจีเบลเนี่ยยังไง
หนูชอบคนขาวคนตี
อ่าขาวอีกแล้ว
เขาชอบขาวตี๋เลยขาวตี๋ไอเฮียป้าป้า
แต่ ตีเหรอตี แล้วหนูก็ชอบคนแก่กว่า
เห็นไหมล่ะ
แต่
เออ
ไอเฮีย
ว่าหลังๆเจอแต่เด็ก
แต่ตรงหน้าบ้านน่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวพาไปดู daddy
มีหรอ
อืม
จากตรงนี้ขาวๆถอดเสื้อผ้าทุกวัน
แต่ล่าสุดหนูชอบใครรู้ว่าหนูชอบแบบผิวเข้มๆหน่อย
อืม เออเออเออ
แม่มันมีคนหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะน่ารักดี
นอกจากที่น้องจีเบลมาอัปเดตเรื่องความรักกับเราแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาดูลุคสวยๆด้วยวันนี้
อืม ได้แม่
คือน้องจีเบลบอกว่าแม่อยากแบบแต่งลุคแต่งหญิงแบบจริงจังแบบ feel ฝ่อ feel ยั่ว
ไม่วันนี้แบบจะได้แบบเปลี่ยนทรงผมไหมอะ
อยู่แล้วพี่ทำให้น้องทั้งตัวอยู่แล้ว
เต็มเลยใช่ไหมทุกคนจะได้เห็น
ใช่เพราะว่าทุกวันน้องยังเป็นแบบสาว street เขาเรียกว่า everyday look ของน้องอยู่
Y2K
Y2K everyday เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะเป็นแบบสาวหวานที่มีความซ่อนเปรี้ยวอยู่ข้างในนะคะ
everyday อืม
ก่อนจะไปเปลี่ยนลุคกันนะคะ เดี๋ยวเรากินเฟโรเน่กันดีกว่านะคะ
เออ อ่าทีละสองเม็ดเนาะ
คนละสองเม็ดให้ผิวมันแบบนุ่มลื่นชุ่มชื่นแทน
สองเม็ดนะคะแบบนี้นี่นี่นี่
เม็ดสีชมพู นะคะ รุ่นใหม่เป็นเม็ดสีชมพูน่ารักมากเออ
ฟิโอเน่พาสเอาเลยไหมแม่มากินให้คนดูหน่อยฟิโอเน่พาสนะคะ
มา เมื่อกี้สวยมากแต่ตอนกลืนเหมือนทุกคนแบบ <laughs> นอกจากจะมีกล่องใหญ่ 30 เม็ดแล้วนะคะ ยังมีกล่องเล็กที่บรรจุ 10 เม็ดนะคะ
ค่ะราคากล่องเล็กนะคะ อยู่ที่ 319 บาท ส่วนกล่องใหญ่อยู่ที่ 890 บาทนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูลุคปังๆนะคะ ของน้องจีเบลโดยลินเซ่เมจิกกันดีกว่าค่ะ เป็นไงน้องจีเบล
เลิศมากแม่ happy ชอบมาก
วันนี้ชอบลุคนี้ไหมฟิโรนี่สีชมพู
คือหนูชอบสีชมพูอยู่แล้วด้วย
เป็นไงล่ะ เราเป็นสาวหวาน
และลุคนี้แล้วเราไม่เคยทำผมตรงแบบอะไรเงี้ยแบบเป็นใส่ผมอะไรแบบ
เดี๋ยวเราจะโทรหาเพื่อนพี่สาวเรา
จริงเหรอ
อยากให้ดูว่าวันนี้หนูสวยไหม
ตื่นเต้น ตื่นเต้นอ่ะให้พี่สาว
ฉันเปลี่ยนลุคให้หล่อนแล้วฉันก็ต้องการให้ทุกคนได้เห็นว่าหล่อนสวยขึ้นจริง ๆ
โอเค
เดี๋ยวเราโทรหาเจ้าของแบรนด์ด้วยดีกว่า
ได้เลย ได
เราโทรหาใครก่อนพี่ตูนไหม
้
เยตูนไหมเยตูน
เยตูนอีตูน
ว่าเจ
อยากรู้ว่าบ้านโคบ้าเฮาอ่ะเขาเปิดรับแบบน้องสาวอะไรอย่างงี้ปะ
รับค่ะ
คุณสมบัติต้องอะไร
เก๋ปังยั่วมั่วเซ็ก
แล้วนี่สวยพอไหม
ว่าแต่
เอาแล้วสาว
ว้ายแกสวยมา
จริงไหมอยากเป็นแม่มดด้า
ก
เออดู
อุ้ยเอาจริงๆนะมันเกินคำว่าแม่บอสมันคือความว่าแม่ตา
แม่ป้าเป็นไงล่ะ
สวยไหมสวยไหมเนี่ยเอาจริง
สวยมากจริงๆนะพี่ไม่กล้าแต่งหญิงแล้วเลยพวกนี้กลัวไม่เท่า
ๆ โอเค เข้าใจละ
นิสา คือฟิโรเน่ต้องการพรีเซนเตอร์ใหม่หรือยัง
ไหนมีใครสวยกว่าโยชิไหมอ๋อ
พี่แมวหันหลังสะบัดผมแบบยั่วๆที่พี่สอน
แม่
เออ girl เป็นไงเอาเซฟคุยกับพี่นัทหน่อย
แต่พี่นัท พี่นัทเป็นไง
อิซาเบลเหรอ
อันนี้คือหนูแม่ เอาดีๆพี่นัท
พี่นึกถึงวันที่หนูมาขอฟิโลเน่พี่แล้วพี่ ตลกอยู่เลยว่า มันจะได้ผลเหรอวะ
มันจะได้ไหม
เอาเจ้าของแบรนด์ดีใจไหมวันนี้พูดหน่อย
ดีใจมากที่แบบผลิตภัณฑ์ที่พี่ออกแบบมา มันทำให้คนคนหนึงแบบมีความสุขขึ้นมากอะ
ใช่แม่ happy
หนูกินวันละกี่เม็ด
หนูกินวันละสองเม็ดแม่ก่อนนอนจริง ๆ กินจริงแม่
อะดูพี่นัทนอกจากหน้าแล้วให้พี่นัทดูหุ่นน้องตอนนี้ด้วย
ถือว่า soft ลงมาก
ดูเอวด้วย
การ take ฮอร์โมนจากธรรมชาติเนี่ย ถือว่า soft ลงมาก
ทิฟฟ้าได้ไหมอะ
ได้สิปีโรเน่สปอนอยู่แล้ว
อะเราไปสะบัดแปรงนะ
เออ
จีจะเบลสวยมากเลยอะตกใจอะ
ขอบคุณค่ะ
จีจะเบลกินอะไรไปอะ
กินฟิโลเน่ค่ะ
ยำเยอะเลยอีสัตว์แค่นี้พี่แมว happy ไหมสุดท้ายวันนี้
กินฟิโลเน่ ค่ะแม่ happy มากเพราะว่าไม่เคยแบบแต่งหญิงแบบอะไรขนาดนี้เลยที่แบบผมตรงแล้วก็เต็มขนาดนี้ถูกไหมพี่มีเวลา
ดีใจด้วยพี่ไม่รู้จะให้อะไร วันนี้จริงๆไม่ได้อยากให้คำแต่งตัวอยากให้คำอวยพรด้วยขอให้น้องประสบความสำเร็จในความรักชอบใครขอให้เขารู้สึกแบบนั้นกับเราด้วย
อืม ขอบคุณมาก ขอบคุณของแม่
ต่อไปนี้เผื่อเขาไม่เห็นวิดีโอวันนี้เขาจะได้รู้สึกว่า เออเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่แบบว่า
ใช่เขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบเป็นผู้หญิงมากขึ้น ได้เป็นตัวเองเลยแหละต้องขอบคุณเขาด้วย
เออ จะบอกว่าการดูแลตัวเองคำว่าดูดีอะมันไม่ได้หมายถึงว่าทำให้เราแค่รู้สึกว่าเราสวยนะมันมี power จากข้างในโดยหน้าที่การงานจริงไหม
ใช่แม่ ใช่ อันนี้คือเรื่องจริง
มันทำให้เราขยันมากขึ้น
ใช่ มันได้ผล มันมีผลต่อจิตใจต่อแบบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแบบทำให้เราแบบเป็นคนที่ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันส่งเสริมกันหมด
เออ
เข้าใจปะการที่แบบเป็นคนคนหนึ่งที่ดีแล้วก็แบบได้เป็นตัวเองมากๆอะพี่
อะสุดท้ายให้จีเบลให้กำลังใจน้องๆหน่อย ในฐานะที่เราผ่านร้อนผ่านหนาว เพราะว่าวันนั้นน่ะมีคนมาดูเราเยอะมาก
อยากจะบอกว่าความรักก็คือเรื่องของความรักอีกส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเรานำความรักอะมาทำเป็นสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองอะมันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้คืออะไรไม่ได้จะบอกว่าตัวเองอยู่ใน part ที่ดีที่สุดอะพี่มิกแต่นี่คือมันดีขึ้นมากๆ ถ้าคนที่รู้จักกันจะรู้จริง ๆ ว่าเราเป็นคนที่ดีขึ้น
อืม
และดูแลตัวเองแล้วก็มีความสุขกับชีวิตตัวเองคือตอนนี้มีความสุขมากๆจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนโฟกัสให้ถูกจุดแล้วก็แบบเอาความรักมาเป็นแรงบันดาลใจเหมือนเรา
เลิศ
ขอบ
และนี่คือจิสเบลรัวระบายค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มิกด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้พี่จีเบลมาเล่นอีกก็คอมเมนต์กันมาเหมือนเดิมยังไง วันนี้มิกกับจีเบลต้องลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เอาหมุนสวยๆหนึ่ง
หมุนไปน้องสาวไป girl
เออแฟชั่น high fashion
เอ้แคร์ฉันมีคนคนหนึ่ง
จีเบล
แนะนำให้แก แกชอบคนสวยไหมชอบคนตราดไหมคนนี้ตราดแน่นอน ไป บัว ยืนโพสสวยๆน้องสาว แอนไว้แอนเชิดไป ตราสตราส
อะไรวะ
สวยปะสะใจปะ
ชอบมาเหมือนต้า
บูดปะ
เอาอะไรมาปู
เอ้ยล่ะ
ที่ฟ้า
เห็นไหมล่ะทุกคนพูดตลอดว่าแกต้องลงทิปป่า
แม่ แม่จะฉีดนะ
อ้าวมันได้
เอาอย่างนี้ ถ้าเบลต้องไปสัมภาษณ์นักข่าว ก็ไปยืนเชียร์ว่ากูซูมมากกูซูมมาก
กูซูม
ตำนานกุสุมาสองมีจริง
จริง
โอเคโอเค
สวยเลยอ่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องในการแต่งหญิงหน่อยขอคำอวยพร
ผมไม่ต้องอวยพรนะมันคือรอดแล้ว ปัดมัสคาร่าก็รอดแล้ว
เออเอาดูดิเอาดูดิเอาดูดิ
โอ้ย เอาใหญ่พูดใหญ่เลย
โอเคแค่นี้แหละ
ขอบคุณนะ